โอเคทุกคนวันนี้ผมจะมาเบียว chicken กันเป็นรอบที่สองล้าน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 กัน วันนี้เราจะมาสอนหา Easter egg Easter egg ไงทุกคน เป็นสิ่งที่เกมมันสร้างขึ้นมาเพื่อที่ทำให้เราหา แล้วเราจะบอกอุ้ย มันแปลกตาจังเลยอะ แปลกตามากแปลกตาจริงๆ โอเคก็อย่างแรกที่ทุกคนต้องเห็นก็คือต้นมะพร้าวลอยได้นะโอเค มัน Easter egg บ้าบออะไรมัน bug โอเคทุกคน อ่ะต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำบะ ห้องน้ำใช่ไหมโอเคห้องน้ำนี่ ผมจะไม่สนอะไรทั้งนั้นเลยนี่ห้องน้ำมันเป็นที่ที่เราสามารถยืนยิงเพื่อนได้แล้วบอกโอ้ยเพื่อนมึงเจอกูแน่ แล้วบอกเพื่อนว่า และไอ้เพื่อนมันก็บอกว่ามึงไม่แน่จริงหรอกนี่เรายิงป้ายนี้ แล้วปืนแม่งก็เบาซะเหลือ ปืนแม่งเบาซะเหลือเกินเลยนี่ Easter egg ก็คือแบบมันสามารถยิงทะลุขึ้นไปได้ เนี่ยมันทะลุขึ้นไม่ได้เลยเนี่ยทะลุขึ้นไม่ได้ มันจะเป็นเหมือนพื้นโปร่งใสนะโอเค map ต่อไปก็จะเป็น map อันนี้เกม map ต่อไปก็จะเป็น map นี้นะโอเค มันก็เป็น map ที่เขาเรียกว่า easy boy มากอ่านี่ก็เป็นรูปภาพรูปภาพตอนที่ คนที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะโอเคแล้วก็รูป Easter egg กันต่อไป ไม่ใช่โต๊ะนี้ไม่ใช่ตัวนี้มันจะเป็น เป็นอะไรวะตอนแรกผมเห็นมันอยู่ มันจะอยู่ในห้องนี่แหละมันอยู่ในห้อง ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไงเดี๋ยวละ นี่เป็นรูปนักโทษที่ แล้วก็อันต่อไปนะอันต่อไปจะอยู่ในห้องน้ำอ่าอันต่อไปก็เป็นสบู่ นี่ไงก้อนชมพูชมพูตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยที่ผมยิงอยู่เนี่ย เนี่ยเออนั่นแหละก้อนนั้นแหละ มันคือก้อนสบู่เว้ย <laughs> เอาดีแล้วก็ที่ตรงเนี้ยที่ผมมาทำคลิปอะทำคลิปที่เป็นตายตรงเนี้ย เอ่ออันต่อไปเป็นอะไรดีวะเนี่ยอันนี้มันห้องน้ำหญิงนี่หว่า จะตัวอันอันต่อไปมันมันไม่มีแล้วอะเดี๋ยวผมไปดูก่อน ผมขออนุญาตหาสักแป๊บหนึ่ง อ๋ออันต่อไปก็เป็นรูปผู้หญิงคนนี้นี่นี่นี่ นี่ เว้ยแล้วมันช่างสวยจริงๆเลยไม่ไม่สวยเลยแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรูปนายกเทศมนตรีที่ถือปืน เอ เค อยู่นะ นี่ เอ เค จริงๆนะเนี่ย ผมรู้เรื่องปืนรู้เรื่องรถรู้ทุกอย่างอ่ะ นี่ค่ะตอนนี้เขาทำคลิปนะเว้ยมันมีคลิปใน YouTube จริงๆเขาชื่อว่า All Your High Sting เออ เออแบบต่อไปที่ผมจะพับโอเคก็จะเป็นแมป อาหรับหรือเปล่าไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อ่ะไม่รู้จักแมปเนี่ย ลืมชื่อไปแล้วอ่ะมันก็จะมีป้ายรูปหมูนี่นะเขาประกาศไอ้นั่นมันเป็นเมืองน่าจะเป็นเมืองของหมูแล้วก็ให้ทุกคนเดินมาตรงนี้ทุกคนเกิดมาได้ใช่ปะ นี่ทุกคนก็เดินมาตรงนี้อ่าแล้วก็ลงด้านล่างตรงนี้นี่ โอเคทุกคนก็จะเจอว่ามันสามารถแอบยิงเพื่อนได้แต่มันยิงทะลุได้หรือเปล่า โอเคก็ได้มันเป็นพื้นโปร่งใสเหมือนกัน ใช่ใช่ใช่มันก็ได้เหมือนกันนะทุกคน เคเคอย่าไปคิดมากเลยมันก็เป็นพื้นโปร่งใสเหมือนกันนะเขาเรียกว่าพื้นโปร่งใส มันน่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนชอบแหละมันโยนระเบิดได้ปะ มันโยนได้เนี่ยมันโยนได้ ระเบิดไฟก็โยนได้แต่ไม่รู้มันขึ้นหรือเปล่า แต่ระเบิดควันอะขึ้นอยู่แล้วแหละ เนี่ยมันห่างจากพื้นเลยนะทุกคนโอเค map ต่อไปใช่ไหม map นี้ก็จะมีชื่อว่า map อะไรนะ map มันชื่อว่าอะไรนะ Sand Sandbox เอฟ วัน เอ Sandbox เอา T T T ก็เลขสามไง three ทุกคนจะเห็นตรงนั้นไหมเห็นตัวแดงๆตรงนั้นไหมวงกลมๆตรงนั้นนะ ผมไม่สามารถซูมกล้องเข้าไปได้เพราะมันเป็นซาตานทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมตอนเนี้ยเนี่ยซูมกล้องไปมันก็จะหาย เนี่ยมันก็จะแดงๆอยู่ตรงนั้นนะเห็นปะ เนี่ยพอเดินเข้าไปใกล้ มันก็หาย เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูให้เนี่ยเดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูแบบ ดูให้มันจะๆเลยเอามันหกโมงแล้วนี่หว่า โอเคทุกคนมันก็จะอยู่ในนี้นะนี่นี่นี่เห็นไหม เนี่ยคนปกติอะถ้าเวลาเราโดนคนใช่ปะ เวลาเราจะยิงคนอะมันก็จะเป้าเป็นสีแดงนี่มันจะเป็นแบบนี้ damage ก็จะขึ้น นี่แหละซาตานมันอยู่ตรงนี้แหละนี่นี่นี่ มันอยู่ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ตัวแดงๆอ่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผมถอยหลังไปสุดใช่ปะมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ มันบอก
แกเสร็จฉันแน่แกไม่รอดฉันแน่
โอเค มันน่าจะเกลียดแค้นผมมากเลยแหละผมไม่รู้ไปผมไปทำอะไรมัน มันเลยโกรธผมผมเลยแบบเออผมเลยโดนมันแค้นชำระเลย เคเคเคที่ต่อไปนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า มีอะไรอีกเดี๋ยวกล้องไปเก็บไปที่อื่นดิ โอเคที่ต่อไปนะครับอ่า อืมชิ้นต่อไปนะครับชิ้นต่อไปจะอยู่ตรงนี้นะ มันไม่มีรถแบ็คแมนนี่หว่าเออใช่ใช่ผมลืมผมลืม พี่ชายใจเย็นครับพี่ชาย นี่ผมจะพามาตรงนี้ต่างหากนี่ตรงนี้ แล้วก็แบบมันก็จะมีคนนี่มันก็จะมีคนยืนเต้นอยู่เขาเป็นยูทูบเบอร์นะเนี่ยคนเนี่ย เขาเป็นคนดังเขาได้ หนึ่งล้านวิว เคเพื่อพี่ได้หนึ่งล้านวิวผมยังได้หกสิบกว่าวิวอยู่เลย ผมอันนี้ผมสร้างคลิปใหม่นะทุกคนก็ฝากไปกดติดตามให้ผมแบบ มีผู้ติดตามแบบสักร้อยหนึ่งก็ยังดีอะผมจะได้แจกรหัส Roblox สักทีตอนเนี้ย เพราะรหัส Roblox ตอนเนี้ยผมกำลังจะแบบหาผู้โชคดีอยู่ กำลังหาผู้โชคดีแบบเอ้ยผู้ติดตามผมครบหนึ่งร้อยเมื่อไหร่เดี๋ยวผมให้เลย แล้วที่ต่อไปก็จะอยู่ตรงนี้นะตรงมะเขือเทศเนี่ยไม่รู้ใครจะมาหาหรือเปล่า ทิ้งดิเอามันลอยขึ้นมาด้านบนละ โอเคโอเคที่ต่อไปก็จะจะอยู่ตรงนี้นะโอเค มันก็จะเป็นผู้หญิงนะมันเป็นผู้หญิงที่เล่น Chicken Gun ด้วยกันนะ แล้วเอาง่ายๆคือเขาเล่น Chicken Gun แล้วเขาก็หายตัวไปเพราะผมยิงเขา ยิงเขาแต่เขาไม่หายตัวนะครับโอ้โห มาใกล้เกินก็ไม่ดีนะเนี่ยใกล้เกินไปแบบเนี้ยเนี่ย แล้วก็ตีเขาเนี่ย แต่เอาดีๆมันก็มีโล่ทองอยู่นะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมหาให้ดูนะทุกคน มีโล่ทองมีโล่ทองโล่ทองอยู่ไหนโล่ทอง หนึ่งล้านซับนี่โล่ทองแต่มันจะดูเหมือนมันจะใหญ่กว่าตัวเนี้ย มันอยู่ไหนล่ะโอเคเดี๋ยวผมสามารถปรับขนาดเล็กได้นะโอเคผมปรับขนาดเล็กให้เท่ามันเลย นี่พี่พี่สามารถเอาโล่ทองได้อีกอันหนึ่งนะพี่นี่ผมปรับให้แล้วนี่ ยิ้มแย้มเลยเออ และที่ต่อไปก็จะเป็นบนพื้นถนนนะ เฮ้ยบนพื้นถนนนะบนพื้นถนนก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนโทรศัพท์ร่วงอ่ะเหมือนโทรศัพท์หล่นบนพื้นอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยโอ้โห นี่มันโทรศัพท์ ไม่รู้ มันเป็นรุ่นอะไรนะมันเดี๋ยวผมซูมให้ดู ลงไปใต้พื้นทุกคนมันต้องลงใต้พื้นอ่าลงใต้พื้น โอเคเดี๋ยวผมลงใต้พื้น มันจะเป็นรุ่นซัมซุงมั้งเนี่ยดูดิ มันมันต้องกดบินไว้ทุกคนไม่งั้นมันร่วงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมร่วงให้ดู เดี๋ยวผมร่วงให้ดูมันจะเกิดอะไรขึ้นกับผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมร่วงให้ดูสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Chicken Gun นะนะมันจะรีกลับเข้ามาใหม่เดี๋ยวดู ใช่หรือว่ามันไม่ดีวะเอ้า ใช่แล้วกูแล้วกูทิ้งกูกูทิ้งตัวเองลงมานะ นี่ไงทุกคนมันรีขึ้นมานี่ แล้วก็ที่ต่อไปนะทุกคนมันจะอยู่ในนี้อ่า โอเคมันจะอยู่ในนี้เราสามารถแอบซุ่มยิงเพื่อนที่อยู่ตรงนี้ได้ ไม่รู้ปืนทะลุหรือเปล่า ไม่ทะลุโอเค พื้นไม่โปร่งใสตรงเนี้ยเขาบอกว่าพื้นมันไม่โปร่งใส ถ้าปืนไม่โปร่งใสผมบอกไปนานแล้ว มันของอัปเดตอะทุกคนแต่ผมเล่นไม่ได้ผมต้องกลับไปเล่นรหัสเก่าอะแล้ว Chicken Gun แม่งไม่ save เกมมาให้ เนี่ยดูดิดูแต่ละอย่างดิแม่งอัปเดตเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมพาออกไปดูนอกเกมเลยแม่งเอ้ย เศร้าอะ โอ้ย เฮ้ยทุกคนผมได้กลับมาอีกรอบหนึ่งละโอเคเดี๋ยวระหว่างที่ผมไปหาปืนนะ โอเคมันก็มีปืนแบบนี้เข้ามา โอเคมันก็จะเป็นปืนแบบนี้เลยนะ มันไม่มีชื่อปืนอะแต่มันเป็นเหมือนลูกซองนะ แต่อันนี้กระสุนไม่กระจายอันนี้สี่ร้อยกว่าบาท เอิ่มสี่ร้อยกว่าบาทเลยเหรอเออตายแล้วเรา ไม่มีตังค์แล้วสิ ไปดูในส่วนลดกันบ้างเถอะ เพราะตอนเนี้ยเราตังค์หมดตูดแล้ว เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่ เป็นสิ่งใหม่เลยนะมันไม่มีอยู่ในเกมอ่ะนี่นะรถกระบะเข้ามาใหม่ ดูสีดีกว่า อยากได้สีแดงนะเว้ยสีแดงอะสวย เหมือนรถกระบะเก่าๆอะ ผมอยากได้นะ มันก็เท่เดียมันเท่ไปอีกแบบนึงอะ และส่วนที่อัปเดตเข้ามาก็เป็นรถนี้แล้วก็รถนี้นะรถกรงขัง แค่นี้อุ้ยตรงนี้ทุกวันนี้ได้อัปเดตมาโคตรเยอะเลยแม่ง มันอัปเดตแบบ <coughs> โคตรจะเยอะมีบ้านเหมือนมีคนอยู่เลย เฮ้ยเอาดีมันเพิ่มของเข้ามาโคตรเยอะเลย แต่รูปภาพน่ากลัวโอเคมันน่ากลัวไปหน่อย โอเคไม่ต้องไปคิดมากอันนี้มันรูปภาพน่ากลัวไปหน่อยเนี่ยเนี่ย โคตรน่ากลัวและรูปแม่งโคตรเล็ก ดูกันในห้องนี้โอ้โหรูปนี้เหมือน Slender Man เลย ดูดูดู Slender Man โอ้โห Slender Man เอ๊ะเอ๊ะ อันเนี้ย ห้องห้องอะไรไม่รู้แต่เนี่ยมันเอาไว้เข็นชานะเว้ยแล้วนายเอามาเข็นอะไรในห้องน้ำ โอเคเขาเอามาเข็นไว้ในห้องน้ำนะ อันเนี้ยอันนี้มันคือกระโหลกมันคือมันคือหัวแกะ แขวนอยู่แขวนอยู่หน้าบ้านนะ แล้วมันมีรูปแบบรูปโคตรน่ากลัวแล้วทำไมเขาต้องเอามาแขวนในบ้านตัวเองด้วยวะ เนี่ยโอ้ยโคตรน่ากลัว เป็นรูปไก่ปากอ้าแล้วมีฟันมีฟันเนี่ยแล้วก็อ้าวแล้วรูปเป้านั่นมาจากไหนวะน่ะ เพราะใครเขาไปแคปรูปมาวะเนี่ยรูปเป้ารูปเป้าเนี่ย อันเนี้ยเป็นรูป Slender Man นะโคตรน่ากลัวเดี๋ยวมันโผล่มาที่หลังผมนี่ผมต่อยมันร่วงเลย นี่มีรูปใหญ่ให้ดูนี่รูปใหญ่ เคสทุกคนผมไม่สามารถโอ้โหนี่ไงที่ผมจะให้ดูไอ้ตัวที่มันย่อส่วนเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย นี่โอ้โหตัวโคตรใหญ่ <laughs> นี่ไงอันนี้ด้วย ตาโบด้วยดู อันนี้มีคนเหมือนคนปีนออกไปนอกหน้าต่างแล้วก็อันนี้เป็น ถ้ามันลอยวะ ลอยได้ไงครับเนี่ย โอ้โหลอยได้ไงครับเนี่ย โต๊ะนั่งทำงานแล้วก็ที่เข็นชาเหมือนเดิม เขียนทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย ตรงนี้เป็นประกาศคนหายด้วย มีเปียโนมีถ้วยชามมีหนังสือ อู้ชั้นหนังสือนี่เหมือนแมปดอเลยนะ เหมือนแมปดอจริงๆบนนั้นอะไรวะ ออกกำแพงแม่งตกใจคิดว่าบ้านเมืองอะไร <coughs> แต่เขาทำมาได้ดีเลยนะแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะมุมมันนะแบบเขาทำแบบ อะไรวะ ทำได้เหมือนเสมือนจริงมากเลยทุกคน ดูดิขนาดพื้นยังเสมือนจริงเลยมีโรงเก็บของ เจ นายไปมาจากเรื่องไหนเนี่ย มีเคียวกับมีจอบแล้วก็มีกิ่งไม้หักโอเคโอเค ไอ้นี่มันไฟใน The Ama ไม่ไม่ใช่ The Amazing เนี่ยไอ้ไฟก่อสร้างอ่ะ มันมาไงเฮ้ยเฮ้ยมันเทียน map Doors นี่หว่าเฮ้ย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 คุณมาไงเนี่ยคุณเทียน map Doors คุณเทียน map Doors คุณเข้ามาได้ไงเนี่ยเอ้ย นี่ไงคุณแจ map Doors เลยเนี่ย มีดมีมีดด้วยมีดมีดในครัว อันนี้ไฟฉาย อันนี้รูปรูปไก่รูปไก่นั่นอีกแล้ว ไก่เอนโซเอสติกนะ อันนี้อันต่อไปก็จะเป็นม้านั่งม้านั่งหินเออมันทำมาดีอยู่นะ ว่าไม่ได้แบบ เสมือนจริงมากเลยอะ Die R U N Die ตาย เฮ้ยในนั้นมีอะไรอ่ะเฮ้ยในนั้นมีอะไรอ่ะผมต้องลงไปดูสักหน่อยละ ผมรู้ทางลงนะอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะทางลงอ่ะ ผมรู้มันต้องนานแล้วผมเล่นมันต้องหลายปี นี่ไงเขาเขียนอยู่ในทางลงเนี่ย เดี๋ยวผมขอสำรวจกันสำรวจให้มันเสร็จกัน ลมแรงขนาดนั้นเลยลมพัดแบบต้นไม้เอียงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนด้านล่างมีอะไรบ้าง ตัวเล็กโอเค อย่างน้อยก็มีที่ให้ผมปรับให้ตัวลมเล็กลงอ่ะ ก็ทิ้งลงด้านล่างมันแหลกจังวะเชื่อไหม โอเคมีอะไรใหม่ๆเพียบเลย โอเคอย่าไปคิดมากเลยแม่งเป็นแค่รอย เป็นเหมือนแบบมีปลาหมึกเข้ามาแล้วก็มีกรงนกแต่ตอนนี้นกได้แหกกรงไปแล้ว นี่ มีคนมาแบบล่าท้าผีด้วยไงดู มีกล้องล่วงมี นี่ไงเขามาล่าท้าผีจริงนะเว้ยดูดิ มีที่วัดแบบวัดไอ้นั่นอะว่าวิญญาณอยู่ตรงไหนแล้วก็อันนี้เป็น มันไม่ใช่โทรโข่งอะเขาเรียกอีกแบบหนึ่งว่าอะไรไม่รู้อะผมจำชื่อมันไม่ได้อะ โอเคมันไม่มีอะไรแล้วอะ อืมที่เทียนในแบบดอยแล้วอะ เชี่ยแล้วนี่อะไรวะเนี่ยเชี่ยแล้ว แล้วกูแบบ ไม่ชอบอันนี้เลยว่ะก็เห็นแล้วมัน มันแบบไม่น่าเล่นเลยเว้ย ดูสิ่งที่มันทำดิอะไรน้ำหกแล้วก็ แล้วก็เคี้ยวเกี่ยวหัว อืมผมไม่อยากจะพูดถึงเลย โอเคอันนี้เด็กล้มลงมาเด็กน่าจะแบบขี่จักรยานแล้วบอกแม่แม่แม่ผมมาแล้วครับแม่ อันนี้คือ ผ้าห่ออะไรไม่รู้แล้วก็อันนี้ตู้เซฟนะฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยอันนี้น่ากลัวจังวะ เชี่ยโอ้โหไอ้ Slender Man อีกแล้ว นี่น่าจักรยานน่าจะมีเด็กมาเล่นสองคนแล้วก็ร่วงไปด้านล่างสองคนแล้วก็บอกว่าอุ้ยหนูตาย เออแต่ตายในชีวิตจริงนี่เกิดใหม่ไม่ได้นะ เนี่ยน้ำพุแต่ตอนนี้น้ำพุได้หมดไปอันนี้มานั่งหิน อันนี้เป็นเหมือนแค่เป็นบ้านเล็กๆเอาไว้อยู่ชั่วคราวหรือว่าบ้านฉุกเฉิน เนี่ยแต่บ้านเล็กแค่เนี่ยโดนพัดเมื่อไหร่มันก็ปลิวหมดแหละมันปลิวแบบปลิววิวไปเลยอะแต่ถ้ามันติดอยู่กับดินอะบ้านไม่ปลิวหรอก เฮ้ยเราขี่รถออกไปดูนอกเมืองกันไหมเออเราไปดูนอกเมืองกันดีกว่า น่าจะเดินไปได้นะ มันน่าจะน่ากลัวแหละ ไม่นอกเมืองมันก็ปกติเลยอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะขาวโมขาววงกุฎนะมีอันนี้มีคนมีคนแอบโกงนี่ทะลุมันออก ทะลุเอ้ยเนี่ยมันแหลกที่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแหลกใบไม้ที่มันปลิวๆอยู่เนี่ยเดี๋ยวต่อยใบไม้หลุดเลยแบบเผาบ้านทิ้งเลย โอ้โหแหลกแหลกแหลกใช่อะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่ชอบใบไม้ที่มันปลิวปลิวอยู่หน้าจอตรงนั้นน่ะ ใช่แม่งแหลกตลอดเลยเนี่ยไปเข้าไปใกล้ใบไม้เน่านั่นแม่งปลิว ปลิวว่อนเป็นสายลมเลยเออเดี๋ยวต่อยใบไม้ขาดเลย เฮ้ยผมตกใจจริงนะเนี่ยมันเอาผ้ามาคลุมทำไมวะ วันนี้มี มีของเต็มเลย เฮ้ยขโมย ไม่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 ผมต้องเป็นคนดีครับต้องเป็นคนดีคนดีของครอบครัว <laughs> โอเคโอเคมาเล่นม้านั่งกันดีกว่า อีหอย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  โอเคทุกคนมี วี หนึ่ง แล้วก็ต้องมี วี สอง นะทุกคนไอ้อันนี้อันอันอันแรกอ่ะอันแรกอ่ะ วี หนึ่ง อันเนี้ย V ไอ้อันแรกอ่ะ วี สอง อันเนี้ย วี หนึ่ง โอเค วี หนึ่ง ก็จะเป็นแบบปกติไม่มีอะไรอยู่ในบ้านให้เรามาตกแต่งบ้านเองแล้วก็ทางตัวเนี้ย จะเป็นทางเรียบเข้าไปเลยนี่มันจะไม่เล็กเหมือนคราวที่แล้ว อ่าอันนี้ก็จะปกติเลยเหมือนที่ผมรีวิวให้ดูอะ แต่เหมือนอันนี้ว่ามันจะมี Easter egg นะทุกคน ดูชื่อผมดิ ไก่กันเกรียนเซียนมาก่อน เออไก่กันเกรียนเซียนมาก่อนนะเว้ยผมเซียนมาก่อนนะเว้ย เอ๊ะมันไม่อยู่แล้วอะฮักกี้วอกกี้มันจะอยู่ตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมเพื่อนเอาในตายแล้วโอเคไม่คุยด้วยละไปละ ตอนนี้เนี่ยมี เอฟ ซี บางคนบอกว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่เอามารีวิวแบบนี้สักที นี่มารีวิวแล้วครับพี่ไม่อยากมารีวิวเพราะว่าบ้านแม่งมีหนึ่งหลัง ดูสภาพบ้านดิ มันก็สวยดีนะแต่ทำไมบ้านมันดูโดดเดี่ยวจังเลยอะ มันอยู่ตรงที่เนี่ยแล้วบ้านมันดูโคตรโดดเดี่ยวอะ นี่ทุกคนไอเนี่ยแหละที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้บ้านเราเดินน้ำท่วมเนี่ยมันพื้นมันลอย แล้วผมให้ดูว่ามันเป็นยังไงน้ำท่วมไม่ได้หมายถึงน้ำท่วมในชีวิตจริงนะ หมายถึงว่าแบบน้ำมันท่วมในเกมแล้วมันแบบน้ำมันท่วมเลยอะ เหมือนบ้านเราไปลอยอยู่ตรงไหนอะเนี่ยเนี่ยมีพิซซ่าคนคนส่งพิซซ่าน่าจะโมโหแบบอุ้ยโดนไฟไล่ออกจากบ้านอุ้ยอุ้ยแล้วก็โยนพิซซ่าฟิวพิซซ่าลอย เนี่ยทุกคนมันจะทำให้เป็นสาเหตุแบบเนี้ย เกมมันเป็น Easter egg นะทุกคนอย่าไปคิดมากเลย เนี่ยแล้วพอ ออกมาแล้วบอกโอ้โหบ้านโคตรสงบสงบแล้วพอแล้วพอมองดูนอกหน้าต่าง อู้ทำไมเราลอยน้ำได้ แบบเอ้ย เอาดีเดี๋ยวผมให้ดูชั้นสองชั้นสองก็เป็น นี่แต่แต่ดูเหมือนว่าชั้นสองมันจะรู้สึกเตี้ยมากกว่าเดิมอีก เคสแต่อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องกังวลอ่ะบ้านเราลอยน้ำเออแต่ทุกอย่างไม่ลอยน้ำเลย ไม่มีอะไรลอยน้ำเลยยกเว้น ยกเว้นเฮ้ยทุกคนผมเห็นอะไรตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะทุกคนเห็นเหมือนผมปะ เฮ้ยมีกล้วยเต้นเว้ย เชี่ยผมก็เจอเป็นครั้งแรกเลยทุกคนโอ้ว้าว ไปไปไปเราไปกันดีกว่าทุกคนโอเคเราจะไม่เสียเวลาไปกับเรื่องนี้หรอก เราไปยิงปืนออกจากเครื่องบินอีก โอเคผมจะไม่เสียเวลาไปกับเรื่องพวกนี้หรอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเองเลยนี่บิน เว้น เครื่องบินผมตกน้ำครับ เอาไม่จมด้วย เฮ้ยสวัสดีครับคุณกล้วยเนี่ยมันหยิบไม่ได้เนี่ยมันหยิบไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมปาให้ดูว่ามันหายไหม มันไม่หายผมไม่ได้เป็นคนเสก มันไม่อยู่ของมันอยู่ต้องนานเลยเออทุกคนเนี่ยอะไรมั่วๆกันใหญ่เลย มันอยู่ของมันต้องนานเลยเนี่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 ยมันทะลุได้เนี่ย เนี่ยถ้าเป็นของปกติเดี๋ยวผมเสกให้ดูเลยมันทะลุไม่ได้ อ่าทุกคนไม่เชื่อผมนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทะลุได้ไหมล่ะ เออแล้วของปกติมันต้องหยิบได้อันนี้มันหยิบไม่ได้เนี่ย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 มันเป็นกล้วยจริงๆผมไม่ทะเลาะกับคนดูแล้วแม่งโอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเล่นโหมดซอมบี้ยังไงให้ไม่โดนเพื่อนตามนะครับ อย่างแรกให้ทุกคนตั้งรหัสไว้ก่อน ผมเอง เกลียน ไก่ไม่เซียนแต่เกรียนมาก่อน เกรียน ปิดให้มันเหลือแค่หนึ่งคนพอแล้วก็ให้เราเข้าเกม แล้วเดี๋ยวคอยดูนะทุกคนมันก็จะเป็นหนึ่งคนเหมือนเดิมนี้มันมันก็จะมีแค่ผมคนเดียวนะ ฮ่าฮ่าฮ่า พวกแกสิจะแน่พวกฉันจะไม่ช่วยพวกแกหรอกไอ้พวกนาย พวกนายพวกกระแรงเป้ง ไม่ใช่ไม่ใช่ พวกซิกิปีดีทอยเด่งดินเย็นเย็นซีบีดีทอยเล่นดอมดอม เย็นเย็นซีบีดีทอยเล่นดอมดอมเย็นเย็น เธอเธอบอกว่าเธอไม่ชอบคนที่ไม่ชอบคนทรงมิ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผมลองผิดนะผมลองเล่นๆ ผมไม่ได้ร้องแบบเอาโอ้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 มันจะล่วง หูเรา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 เรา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 นั่นนั่นนั่นมันมองผมมันแค้นผมแบบผมเป็นคนดังมันไม่ชอบผม ดูดูดู ไม่ไม่ผมไม่ได้ดังหรอกทุกคนดูนี่นี่นี่ทุกคนต้องไปดูช่องเก่าผมไหมช่องเก่าผมมีผู้ติดตามเป็นหมื่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอผม นี่อันนี้คือรถ อะไรผมลืมชื่อมันไปแล้วเป็นรถโทษตำนานแต่ลืมชื่อว่ะ ดูหนังไง โอเคแล้วก็อย่างต่อไปจะเป็นโปรอันต่อไปนะมันจะเป็นโปรที่ เป็นโปรที่โคตรน่ากลัว พี่ครับทำไมพี่ไม่เอาโปรลง Roblox บ้าง เอาเอาลง Roblox น้องน้องต้องไปเอาลงเองอ่ะพี่ไม่กล้าลงกลัวมันเสี่ยงจะโดนแบนเป็นอย่างมากถ้าโดนแบนถาวรนี่พี่เข้าเล่น Roblox ไม่ได้แบบพี่แบบ เออไม่มีเงินเล่น Roblox เลยอ่ะแล้วพี่จะร้องแบบนี้เลยรู้ไหม น้องถ้าน้องอยากเล่นอ่ะพี่ครับเล่นโปรใน Roblox ให้ผมดูหน่อย ไม่ครับน้อง ตอนนั้นพี่ก็เสี่ยงไปทีนึงแล้ว ตอนนั้นน่ะที่พี่ไปโหลดโปรโปรใน Google มาโปรเถื่อนๆอ่ะพี่ไปโหลดมาใช่ปะอย่างเช่นอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยนะ อย่างเช่น Sad Mod อะไอ้ mod ร้องไห้อะ ไอ้ที่ mod มันเป็นสีฟ้าแล้วน้ำตามันร่วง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 อะ ไอ้ Sad Mod อะอันตรายกว่าไอ้นั่นอีกอันตรายกว่า Happy Mod อีกมันจะแบบ อะไรนะมันสามารถแฮ็ก Robux ได้แต่ผมเนี่ยเสี่ยงโดนแบน คือมันเสี่ยงโดนแบนจริงๆนะแบบ แบบเล่นไปเล่นมาแบบอุ้ยผมรวยอ่ะเออ Robux เยอะ แต่ไม่ใช่เว้ย ความคิดผมตอนนั้นได้หมดลงเว้ยเพราะมันมีมันได้มีแอดมินเก้าอะไรไม่รู้แอดมินบ้าบออะไรไม่รู้ แบบ work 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 at the pizza แล้วผมเข้าไปเล่นอ่ะ ผมโดนบล็อก โดนบล็อกครับผมก็เลยออกแล้วก็ลบทิ้ง แล้วก็กลับมาเล่นรหัสเดิมอ่ะเป็นไงคนมันเท่ครับ เล่นรหัสเดิมกลับมาเล่นรหัสเดิม ถ้าน้องจะเล่นโล Roblox แบบโปรอ่ะ ต้องไปเล่นรหัสรหัสใหม่แต่แต่ไม่แนะนำนะว่าจะเล่นแบบโปรได้หรือเปล่า เพราะตอนนี้ Roblox มันได้ป้องกันโปรแล้วอะ น้องต้องหันไปใช้ hack แทนนะแต่ hack มันต้อง ถ้าจะ hack ดีๆก็ต้อง hack ในคอมอะ พี่ก็ไม่รู้อะไม่รู้พี่ไม่พี่ไม่เล่นโปรไม่เล่นโปร ถ้าน้องอยากเล่นโปรน้องต้องไปเล่นเองครับพี่ไม่เล่นพี่จะไม่เสี่ยงชีวิตไปเล่นโปรใน Roblox หรอกเดี๋ยวโดนบล็อกขึ้นมาโดนแบนขึ้นมานี่แบบ พี่บอก รหัสถาวรพี่ โอเคทุกคนไก่เกียนเซียนมาก่อนวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปลาตัวไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ผมจะ บ๊ายบายนะครับผมโดนเกลียน
เฮ้ยกูโดนเกลียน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 